안녕
น่าจะเป็นตอนที่สาม สาม สี่ ห้าเนาะ ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่หกละ ที่พูดไปเพิ่มเติม พอดีคลิปมันตัดไป ก็คือที่ให้ดูตรง ตรงเมษหรือตรงสิงห์หรืออะไรก็แล้วแต่ความจริงแล้วอ่ะ คุณ คุณไม่ต้องดูตรงนั้นก็ได้ ดูถ้าเกิดว่าให้คุณดูดวงส่วนตัวใช่ไหม แล้วดูเกี่ยวกับใครก็ตาม เช่นคนมาสมัครงานใหม่ หรือใครอย่างเงี้ย ญาติคุณหรืออะไรเงี้ยที่มายืมตังค์หรืออะไรเงี้ยก็ตาม คือดูทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย นะ แล้วก็ดูว่า ลักษณะที่เขาใช้งาน มันเป็นในลักษณะที่ว่าให้คนอื่น คนส่วนรวมมาก่อนตัวเองไหม หรือเท่ากันไหม หรือว่าลักษณะใช้นอมสังคมหรือใช้คนอื่นในเชิงเหมือน เหมือน แข่งแย่งชิงดี เหมือนไมเกม เหมือนเป็นเครื่องมือกับเป็นทูอะ แค่นั้นแหละประเด็น เพราะว่า เคยทำเคสของโกยุนจองไปใช่ไหม ที่เป็นคดีฆาตกรรมที่เกาะเชจูที่ เอ่อ ที่มีจุดข้อดีก็คือเรื่องการทำธุรกิจหรือว่าการพูดจาอะไรประมาณเนี้ย แล้วตำรวจก็ตายใจ สุดท้ายก็คือกว่าจะรู้ว่าเป็นคนฆ่าหันศพ ผู้ชาย ด้วยการ เป็นผู้ชายที่คบตั้งแต่สมัยเรียนอะ แล้ว แล้วเราก็มีลูกด้วยนะ ตอนที่กำลังหั่นศพอะ ลูกก็อยู่ในสถานที่เกิดเหตุ ก็คือ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องหย่านะ ว่า ว่า ว่าแบบถ้าเกิดว่ามาอันเนี้ยจะได้เจอลูกอะไรมาเนี้ยผู้ชายก็เลยไปหา ใครเคย ใครเคยฟังน่าจะเคยได้ยินคดีเนี้ย เคยทำไปแล้ว ก็ประมาณนั้น คืออย่างอันนั้นอะไม่รู้จะมีตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้าง นอกจากข้อร้ายอะ ที่มันจะเกิดขึ้นแบบโดยพื้นฐานเนี่ย ก็อาจจะเอามาใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ข้อดีอะ ก็เอามาใช้ในทำนองที่ว่าเห็นคนเป็น สามดี อะ เป็นเปลือก เป็นอะไรที่มาเป็นเครื่องมือให้กับตัวเองได้ ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ฉันไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหลัก เป็นสารตั้งต้นเนี่ย ฉันก็จะ ทำกับเธอแบบนี้ ประมาณนั้น นั่นคือที่มันตัดไปคลิปเนาะ ก็เลยจะปลอไว้ แล้วก็ปลอที่สองก็คือ เอ่อ ไอ้พวกเรื่องของ สถานะต่างๆเนี่ยที่ข้าม ก็คือเมื่อตอนล่าสุดก็ตอนที่ห้าเนาะ ถ้าเกิดว่าข้ามอ่ะ ข้าม ข้ามเป็นว่า ถ้าเกิดว่า ไปฟังหรือว่าไปเข้าคอร์ส เอ่อ ความรักหญิงชายว่าอย่างที่เคยพูดไปใช่ไหมว่า ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า อืม เรายังไม่อยากเรียกว่าเป็นแฟน หรือว่าเรายังไม่พร้อมอะไรเงี้ย ต่อให้ ต่อให้เขาจะสม่ำเสมอสุดๆ แล้วก็หลายปีผ่านไปแล้วอะไรก็ตาม จะเพราะเหตุใดก็ตามก็ไม่จำเป็นต้องลงไป ร่วมด้วย แบบเขาเรียกว่าเหมือนไป ไปปอนไปพันพัวพันธนาการ เหมือนสัญญาสัญญาหรือสัญญาทางปากหรือทาง อะไรก็ตาม ที่คือปากเปล่าหรือว่าการเซ็นเอกสารอะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ต้อง อันนี้ก็คือจะบอกว่า การพาร์ทชั้นของของพวก toxic narcissist ที่ใช้สถานภาพและหมวก เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในการหาปัจจัยห้าและหก ห้าและหกก็คือหาสมุนและหาสะพายสะพายก็คือ หายอดหาแสงอะไรประมาณนี้ยอดต่างๆนานาเพื่อที่จะต้องแบบอยู่ห่วงโซ่บนหนอนอาหารให้ได้เพื่อจะทำ life mission ของตัวเอง คนเดียวเท่านั้นมาก่อนแล้ว life mission คนอื่นก็คือชิบหายก็เรื่องของมึงเพราะว่ามันอยู่ใน my game ฉันคือคนที่เป็นคนที่วางแผนทุกอย่าง มันเป็นปกติธรรมชาติของ ของคนไทยนี้นะ เพราะฉะนั้นอะ การข้ามตรงเนี้ย มันเลยถูก ยกเลิกทุกความผิดเหมือนที่นามินโดนในตอนเนี้ย การเอาสมบัติของเราไป ด้วยการที่ใช้หมวก อาชีพหรือสถานภาพหรือนั่นนั่นจะต้องไม่ถูกยกขึ้นมาพูดถึงแม้แต่นิดเดียวเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนใกล้ตัวเรานี่นั่นเขาเรียกว่าพระอรหันต์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับที่ทำงานเขาเรียกว่าเป็นผู้หาเงินเป็นเจ้าของกิจการเป็นเอ่อเป็นแบบจักรผู้ดำเนินเศรษฐกิจเป็นผู้ยิ่งใหญ่มากนู่นนี่นั่นก็คือหุบปากถ้าเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นคนโดนโกงเงินเดือนโดนอะไรทุกอย่างก็คือแบบ คือ เอ่ออยู่ชั้นนั้นก็อยู่ไปถ้าเกิดว่า เอ่อ หาทางที่จะเอาเรื่องชาติหน้าได้เมื่อไหร่ก็ค่อยทำแล้วกันนะประมาณนั้น ก็คือก็ยังอยู่ในระบบทาสแต่ว่าเปลี่ยนและประยุกต์มาเป็นสองพันยี่สิบห้ามันก็จะเป็นทรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่การที่เขาบอกแล้วก็เตือนน่ะมันก็ถูกต้องแล้วที่เขาบอกว่าการดูคนเป็นยังไงที่บอกว่าหญิงชายที่ถ้าเกิดว่าเซนส์แล้วมันไม่ไอ้นี่ก็ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกสรรอะไรก็ตามทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตถ้าเรารู้สึกตะขิดตะขวงใจแต่แล้วมันยกเลิกเมื่อไหร่อ่ะมันก็ยกเลิกก็ต่อเมื่อ มันมีปัจจัยต่อมาเช่นผู้หญิงทำให้ปล่อยให้ตัวเองท้องหรือว่าตั้งใจวางแผนอะไรสักอย่างหรือว่า ตั้งใจเข้าหาด้วยเรื่องผลประโยชน์ก็คือใช้เป็นทูเป็นเครื่องมืออีกเหมือนเดิมหรือว่าผู้ชายอะไรก็ตามทุกอย่างดำเนินไปตามปกติแต่พอปุ๊บเกิดสถานภาพขึ้นมาได้เช่นการเซ็นการเซ็นมั่นเซ็นแต่งการเอ่ออยู่ดีๆท้องหรือว่าการที่แบบจากทั้งผู้หญิงผู้ชายที่พูดไปข้างต้นเมื่อกี้ในการคัดเลือก ว่าจะเอาเข้ามาในชีวิตไหมแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยมีหมวกมีหมวกก็คือแบบเอ้ยอยู่ดีๆสอบติดอาชีพที่แบบ นึกว่าคนเขามองว่าดูดีอ่ะไม่ไม่อาชีพก็ได้อ่ะสมมติเป็น เคยไปเป็นหัวหน้าในในโบสถ์อะไรก็ตามอะไรเงี้ยหรือเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็เหอะอะไรทำนองนี้ที่มันเป็นหมวก มาก่อนไม่มากก็น้อยหรือกำลังจะเป็นอะไรเงี้ยปุ๊บพอเข้าไปสู่ stage นี้ปุ๊บก็คือตัดเลย ตัดว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องมาพูดถึงเฮ้ย you อิจฉานี่เฮ้ย you อิจฉานี่เฮ้ยไม่ได้นั่นก็คือคำพูดของ enabler หรือสมุนนั่นแหละที่จะใช้ล็อกไว้กับทุกสถานการณ์เลย ถ้าเป็นเอ่อหนุ่มโสด ชายชายหญิงโสดอะไรใครทั่วๆไปที่ยังไม่มีหมวกกับสถานะที่ชัดเจน มันจะยังไม่ เข้าเนื้อที่จะสามารถที่จะแบบปิดปากรูดซิปปากได้ทุกกรณีกับทุกคนบนโลกนี้เลยว่าห้ามเปิดประเด็นขึ้นมาเด็ดขาดเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า ยังอยู่ใน stage ที่ ไม่ไม่มีอะไรเลย มันจะยังพูดได้ แต่เมื่อไหร่ที่มีอะไรเลย มันจะไม่ใช่แค่นั้นนะ สมมติว่าได้เซ็นสัญญา เอ่อ แต่งงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม หรือว่าสมมติว่าได้ ได้ ได้ ได้ขึ้นชื่อว่าเออแบบ ท้องหรือว่านู่นนี่นั่นปุ๊บเนี่ย หรือว่าได้หมวกเงี้ย อ่ะสมมติเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย มันไม่ได้หมายความว่าได้แค่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนั้นนะ มันหมายความไปถึงลูกหลานเหลนโหลนอะไรที่ออกมา หรือว่าคนหมู่บ้านข้างเคียงมันลาม เข้าใจปะ ที่จะต้องหุบปาก เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นคนสองคน สมมติเราสมมติตัวเราเลือก narcissist เข้ามาในชีวิต แล้วจด จด จดใบ แต่งงาน หรือว่าเราท้องอะไรก็แล้วแต่ หรือว่ามันท้องอะไรก็แล้วแต่ แล้วหรือว่ารับเด็กมาเลี้ยงด้วยกันอะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นการพันธะ แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าคนที่ซวยคือเด็กที่จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบว่าเอ้ยโดนโกงมรดก โดนบังคับปัจจัยสี่ข้าวกับอาหารน้ำให้อยู่ในสภาวะเกือบตาย หรือว่าห้ามหาหมออะไรที่มันโดนมาตลอด หรือเพื่อนโดนก็ตามแล้วแต่ นั่นอ่ะ มันคือทำได้ มันไม่ใช่แค่กับคนโดยสายตรงเท่านั้นนะ ในหมวกและในสถานภาพ แต่มันหมายถึงว่า ได้ทั้งกอง อย่างที่เคยทำไปว่ารูรั่วรอยรั่วอย่าให้มีอ่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าคนนี้ อ่ะสมมติว่า narcissist มายุ่งกับ A แล้วจดหมายสัญญาแล้ว A เนี่ยมีพี่ป้านะอานู่นนี่นั่นนี่นั่น อีกถูกไหม แล้วก็ตัว narcissist ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ลูกหลานเหลนหลนก็จะต้องจำว่าคนที่คือสะใภ้ ก็คือจะต้องไหว้ จะต้องแบบว่าห้ามพูดถึงเลย สมมติว่าเห็นอะไรบางอย่างแปลกๆ เห็นขโมยทองอะไรเงี้ยอะเห็นว่าอยู่ในบ้านแล้วขโมยทอง เฮ้ย เขาเป็นน้าเราแล้วเราอายุแปดขวบแล้วเราจะไปบอกผู้ใหญ่ยังไง หรือว่าเขาเดินมาบีบตูดเรา แล้วก็เฮ้ย ถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะแบบ มันถ้าอ่าพูดไปก็แบบเออจะบ้าเหรอมาทำให้ผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันนั่นมันน้านั่นมันป้านั่นมันนั่นมันน้าเป็นผู้หญิงเขาจะมันอย่างนี้ทำไม หรือว่าเออลุงนู่นนี่นั่นแล้วเขาจะไอ้นี่ทำไมเขาสนิทกับพ่อเลยตายอะไรแบบเนี้ย มันคือไฟลามทุ่งเลยแหละ เพราะฉะนั้นเหมือนกันในอาชีพก็เหมือนกัน หรือมันพอพอพูดอาชีพมันก็จะมาเกี่ยวกับเงินอีกใช่ไหมซึ่งเป็นระบบที่ค่อนข้างสอดคล้องกับ การพยายามไต่ของโซ่อาหารของนายสิทธิ์อย่างมากที่เป็น life mission เพราะฉะนั้นด้วยวิธีใดก็ตามฉันจะทำให้ได้ เพราะฉะนั้น มันก็จะเหมือนกันว่า เออ ถ้าเกิดว่าตายตายของโซ่อาหารนู่นนี่นั่น ปุ๊บห้ามพูด ก็คือห้ามพูด สมมติวันนี้ เอ่อ ได้รับราชการวันแรกอะไรก็แล้วแต่ อะไรก็ได้อะอาชีพอะไรก็ได้อะที่เหมือนแบบเหมือนเหมือนคิดว่ามันจะเริ่ม มันจะเป็นชนชั้นวรรณะที่แบบ อ่า เหมือนถ้าเป็นปลวกก็คือพญาปลวกแล้วอะคือมันไม่ใช่คนธรรมดานะ ที่จะมาพูดถึงมันไม่ใช่เออเด็กนู่นนี่นั่นก็คือใส่ชุดคอสเพลย์ตำรวจแล้วเรียบร้อย แล้วคนที่เหลือที่ไม่ใช่ยังไม่ได้งานนี้หรือยังไม่มีสถานภาพผูกพันธะปรสิตกับใครได้เนี่ย ก็คือเป็นชนชั้นทาสก็คือต้องใส่ชุดโจรที่ต้องคอสเพลย์โจรที่ต้องคอยแบบ โดนแบบเฮ้ยอย่าไป แหมอยู่ดูตัวเองด้วยเฮ้ยอยู่ทั้งจนทั้งเนี่ยตกงานเรียนไม่เก่งเฮ้ยเฮ้ยนู่นนี่นั่น ยังไม่มีผัวไม่มีเมีย นี่ยังไม่รวมถึงการที่ว่ามันผูกกันไปหมดนะ เรื่องที่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาเกี่ยวกฎหมายอีก แล้วคนพวกนี้ก็จะได้ผลประโยชน์จากกฎหมาย จากว่าแบบอ๋อได้ หาผลประโยชน์หาเครื่องมือไปพันธนาการคนที่เป็นเพื่อนเราเป็น partner เราเป็นแฟนเราที่เรามีเงินน้อยกว่าเขาหรือ search คร่าวๆแล้วแบบเออเรามีทรัพย์สินน้อยกว่าเขาหรือว่าเรามีการศึกษาต่ำกว่าเขาหรือว่า เอ่อครอบครัวเรา เละมากแบบมี คนเข้าออกผัวน้อยเมียน้อยของคนนู้นคนนี้คนนั้นของของของตัวเองก็ตามหรือของใคร มีแต่ขณะที่เขาเออแบบ ทั้งดวงเกิดทั้งนู่นนี่นั่นคือเขาพื้นฐานเขามีเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรมาหนักหนา ไรทำนี้อะไรก็ตามแล้วเทียบกันหลายๆอย่างแล้วเนี่ย อืมเราก็เอามาจากเขาเอาทุกอย่างที่เขามี พึงจะเป็นจะมีตั้งแต่เกิดหรือไร mission ของเขาพึงมามาหารมามามาแบ่งตัดชิ้นเค้กกับเรา นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เพราะฉะนั้นก็จะถูกพูดว่าแบบเฮ้ยห้ามพูดเฮ้ยเนี่ยก็พี่เขาเป็นคนแบบเริ่มหาเงินทำงานทำงานพาร์ทไทม์เฮ้ยห้ามพูดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันก็จะเกิดการ์ดนี้ขึ้นมา ที่เบอร์ใหญ่กว่าการ์ดแล้วฝั่งนั้นก็เป็นทาสไปเลยเพราะฉะนั้นก็คือ นี่ก็คือ mind game แบบทั่วๆไปที่ที่จะเริ่มสงครามของการ การ ล้างสมองคนให้ ก็ทำนองนั้นแหละให้ให้ให้ไม่ไม่กล้าถึงจะรู้สึกถึงจะได้รับผลเดือดร้อนถึงจะมรดกหมดสิ้นถึงจะแบบ หรือแม้กระทั่งที่ให้ไปฟังเคสของคุณทีน่า ที ไอ เอ็น เอ แล้วก็ดอกเตอร์โรมานีนะ เอ่อใส่ชื่อทั้งสองคนลงไปอะเนาะที่เขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานก็เหมือนกัน ที่ว่าแบบก็จะต้องแบบห้ามพูดก็จะต้องแบบเริ่มที่จะแบบอ่ายูคุณทีน่าเก่งเรื่องงานโน่นนี่นั่นเริ่มที่จะแบบ ให้มาเป็นส่วนเสริมของตัวเองอะให้ลุกกู๊ดอะ เพราะว่าคุณทีน่าคือมีพร้อมทุกอย่างแบบหน้าตาก็ดีอะไรเราเราเราเนี่ย มาให้ตัวเองดูลุกกู๊ดแล้วก็ค่อยๆอ่อนแอลงทั้งด้านด้านการเงินหรือว่าการที่ถูกดูแลใจใส่ที่แบบพอเพิ่งคลอดแล้วเนี่ยก็ต้องไป ไปงานอีเวนต์ของบางอย่างที่ที่ผู้ชายเป็นคนจัดทั้งที่ตัวเองแผลยังไม่ไอ้นี่ดีอะไรเงี้ย รวมถึงสุดท้ายแล้วก็ ผู้ชายก็เล่นจัดจัดหนักจัดเต็มเหมือนคดีฆาตกรรมทุกอย่างนั่นแหละที่ต้นเหตุทุกอย่างมันก็มาจากคำว่าเรื่องเงินเรื่องชู้สาวเรื่องนี่นั่นแต่ point จริงๆเมื่อลึกเมื่อหลังมันก็คือ red flag ต่างๆใน narcissist นั่นแหละ มันก็คือเรื่องเดียวกันก็คือหนึ่งในหกของประชากรไม่รวมสมุนนะ โดยเฉลี่ยทั่วๆไปของช่องที่เขาทำช่อง narcissist ทั่วไปของต่างประเทศเพราะฉะนั้น มันก็แค่ ว่าเออแล้วสุดท้ายคุณทีน่าก็เลยก็เลยต้องไปอยู่ข้างข้างทางคือไปอยู่สถานอะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่มีที่อยู่ไม่มีนู่นนี่นั่นแล้วก็สูญเสียการที่ตัวเองเป็นคนที่ดูแลลูกมากับมือ ด้วยด้วยความที่แบบ มีความรับผิดชอบเหมือนเป็นคนปกติคนหนึ่งอ่ะ ก็โดนเอาไปเพราะว่าศาลไม่ได้มองในแง่มุมของ narcissist หรือว่า red flag หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาร่วม แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ ก็เลยกลายเป็นว่า เด็กอะที่แทบจะไม่ได้เจอพ่อเลยอะก็ต้องไปอยู่กับพ่อ เพราะว่าพ่อ manipulate หลายๆอย่างแทบตลอดเวลา แล้วสุดท้ายก็ได้ ทุกอย่างไปแล้วก็เหมือน mind game ที่สุดท้ายคนอยู่ห่วงโซ่อาหารก็คือฉันน่ะอะไรแบบเนี้ยทั้งนั้นที่ก่อนจะเจออะ ชีวิตฉันชีวิตคุณนีน่าก็ไม่ได้ติดลบแบบนี้ก็ไปได้ดีการงานก็ดีหน้าตาก็ดีคือคือชีวิต จากศูนย์ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเหมือนคนทั่วๆไปแล้วมาเจอรอยรั่วรอยเดียวแล้วยังไม่นี่เรายังไม่ได้รวมถึง คำดูถูกเหยียดหยามที่ว่าเธอสนิทกับแม่นะก่อนที่แบบแม่ตายแล้วเนี่ยมาเสียใจอะไรอะสนิทกันเหรอ เออก็ไม่สนิทนี่หรืออะไรก็เหอะหรือว่าพี่ป้าน้าอาพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องเจอน้อยลง สำหรับคนที่ไม่คนที่ดีๆกับทีน่านะหรือหรืออะไรก็เหอะที่คุณจะน่าจะพอนึกออกเกี่ยวกับ การ manipulate แล้วแล้วคุณภาพ ในการเติบโตทางจิตวิญญาณของคนนั้นมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆบิดไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ย บวกกับนอมสังคมด้วยที่แบบทำไม่รู้ไม่เห็นหรือว่าไม่พูดถึง point นี้หรือว่าไม่แก้ปัญหาสักทีหรือว่าแต่ว่าต่างประเทศเขาพูดถึงเยอะแยะมากๆรายการเยอะแยะเยอะแยะแล้วไงแต่ประเทศที่ยังไม่ได้เรียกพัฒนาแล้วก็ไม่มีเลยรายการแบบที่แบบจะต้อง pop up ขึ้นมาให้ให้คนได้ได้แบบเฮ้ยนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้น การที่เราจะเลือกใครเป็นคนที่เป็นแบบอย่างอะ โดยเฉพาะเราก็ต้องดูตัวเองด้วยว่า ในวันเนี้ยตัวเราเองอะคิดอะไรไปถึงไหนแล้วเวลาที่เราทำ อะไรอยู่ก็ตามเราคิดอะไรไปถึงไหนในด้านดีด้านลบแล้วเพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้นเราต้องตามตัวเองให้ทันถ้าเป็นเราสถานการณ์นี้เราทำแบบนี้ไหมถ้าเกิดว่าเราเราไม่ทำคนนั้นก็ไม่ใช่ทางของเรา สมมุติว่าทางลัดต่างๆนานาอ่ะสมมติเอ่อยัดยัดเข้า ยัดเข้าหรือคอร์รัปชันหรือยัดเข้าองค์กรเนี่ย จะเงินใต้โต๊ะหรือจะเส้นสายอะไรก็ตาม มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ main core เราเราเราจะสอบเองถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ต่อให้เราจะมีใครรู้จักหรือใครจะช่วยเราก็ไม่เอาหรือว่าอะไรก็ตามซึ่งเราเป็นอยู่ในข้อนี้นะ คือมัน ก็เหมือนที่บอกอะว่าการโดน mind game ไปเรื่อยๆมันก็คือทุกอย่างมันคือการทดสอบ การตัดสินใจของเราแล้วเราก็ต้องรับผลมันอยู่เพียงคนเดียวใน lifetime หนึ่งถึง lifetime หน้า นั่นคือนั่นคือผลลัพธ์สุดท้ายถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่เราโดนอยู่ใน mind game และบีบบีบบีบไปเรื่อยๆถึงแม้กระทั่งว่าเอ้ยไม่ให้กินข้าวไม่หาหมอนู่นนี่นั่น กลั่นแกล้ง ทุกทุกคือเดือนมันเปลือกไข่ทุกๆเท่าที่จะทำได้สร้างสถานการณ์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นใน รอบนอกสังคมในเน็ตหรือว่าในบ้านอะไรก็ตามนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องถามตัวเองว่าเรา จะ อ่อนให้กับ main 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 core เราขนาดไหนจุดที่เรายึดจุดยืนเราอะไรเงี้ยซึ่งของเราเมนก็คือถ้าไม่ก็คือไม่ถ้าตายก็คือตายคืออย่าอย่าคิดว่าเฮ้ยเอ้ยต้องมาแบบ feel แบบเฮ้ยต้องมาแบบกราบพระอรหันต์ทุกคนของในทีมงานในสิทธิ์ฉันแล้วก็ โอเคฉันจะให้ข้าวเธอฉันจะให้อิสรภาพฉันจะคืนเงินก้อนของเธอฉันจะคืนเอ่อทุกอย่างที่ฉันเอาของเธอไปทิ้งฉันจะ มันไม่จำเป็นอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่มีสัจจะในหมู่โจรใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าหรือใครก็ตามอะที่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในอดีตกาล ก็ไม่ก็มงคลชีวิตข้อหนึ่งก็คือตัดคนพาลไม่มีนะเท่าที่เคยฟังมาทั้งหมดนะยังไม่มีนะคนที่แบบว่าเออแบบฉันจะเอาสิ่งเหล่านี้ที่มีความเป็นไปได้ แบบในในในทรง narcissist ทรงอะไรแบบเนี้ยเอาเข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วเดี๋ยวฉันค่อยไปแก้ปลายทางฉันอยากให้เขาเป็นคนดีฉันอยากจะปล่อยรักแท้เขาฉันอยากจะ เออนู่นนี่นั่นมันไม่มีอ่ะมีแต่ เขาเลือกเลือกที่จะผ่านไป แล้วก็อยู่อยู่ใน อยู่ในการเติบโต สารตั้งต้นคือคือการเข้าใจ รับรู้ในสิ่งที่ตัวเองคิดเป็นก่อน แล้วก็ ทำให้คนที่มีความเป็นไปได้อะเหมือนบัวสีตมอะไรสักอย่าง ดีกว่า เลือกอย่างนั้นดีกว่ามาข้อแรกก่อนที่จะไปตามหาบัณฑิตไปตามหาคนดีมาเป็นแบบอย่างถูกไหม ก็เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยเวลาที่คุณจะจะตามบุคคลหรืออะไรเงี้ย มันก็เหมือนเหมือนกันกับที่ที่อธิบายไป ก็คือเราไม่มีความจำเป็นถ้าไม่ใช่ทรง สามดี อยู่แล้วก็ดีอยู่แล้ว ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องดูว่า เออแบบคนนั้นคนนี้มียอดเลขอะไรเท่าไหร่พวกดักจิตวิทยาอะไรทั่วๆไปหรือจิตวิทยาอะไรทั่วๆไปที่เน้นหาผลประโยชน์จากคนด้วยกันน่ะ ก็คือออกมาให้หมดมันไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นน่ะหมวกกับสารภาพถอดออกให้หมดคือทุกคนเท่ากัน ทุกคนมีมือมีตีนมีหนึ่ง lifetime เท่ากันไม่รู้ตายวันไหน นั่นคือชีวิตทั้งหมดที่เราจะดำเนินให้จิตวิญญาณเราเติบโต ไปถึงวันที่เราไม่อยู่แล้วบวกกับภัยธรรมชาติทุกวันนี้ก็ขนาดนี้แล้วยังไม่หยุดคิดอะไรกันอีกหรอเพราะฉะนั้น เวลามันเหลืออีกไม่เยอะ ไปกว่าสมัยก่อนมันอาจจะเยอะกว่านี้ไงถ้าไม่มีภัยธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็คิดดูว่า ถ้าสถานการณ์นี้ฉันทำแบบนี้ไหมหรือว่าคนที่ฉันเคารพเป็นใครก็ลองนึกขึ้นมาอย่างเช่นเป็นปู่ย่าตายายคนไหนอะไรก็เหอะ เขาทำแบบเขาจะทำแบบนี้มันเขาจะลอกข้อสอบไหมเขาจะ อย่างงู้นอย่างนี้ไหมเขาจะเขาทำงานเป็น เอ่อสมมตินักร้องคาเฟ่เขาจะแบบ หรือฉันอย่างเงี้ยจะแบบฝึกร้องเพลงทั้งวันไหมหรือว่าฉันจะแบบไป หา หาผัวหาเมียอะไรดีกว่าเดี๋ยวจะได้แบบ แบบ เผื่อนู่นนี่นั่นนี่นั่นก็คือถ้างั้นคุณก็ไม่ใช่อาชีพนั้นอะ คืออาชีพนั้นหรือว่า life mission นั้นของคุณ คือดวงมันก็กำหนดบอกอยู่หรือว่าถ้าคุณทำแบบทดสอบอย่างอื่นที่เป็นใน สามดี มันก็บอกอยู่มันก็ไปในโทนนั้น แล้วเพราะฉะนั้น คุณก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะไม่ว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงิน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแล้วก็ต้องถามตัวเองว่า อย่างที่บอกไปว่า เออคุณจะหย่อนยานกับ กับ mind game ได้แค่ไหน คือคุณจะแบบ จุดยืนคุณคืออะไรอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราต้องเล่นไมเกมไปให้สุดเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีบ้านอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตายอย่างเงี้ยคือทุกคนต้องตายอยู่แล้ว ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ life mission ของคุณด้วยว่าคุณจะให้ความสำคัญกับมันเมื่อไหร่ การดำเนินชีวิตที่ไม่ใช่การดำเนินเศรษฐกิจยอดตัวเลขหมวกอะไรถอดออกหมดทุกคนก็คือเหมือนกันหมด เดี๋ยวก็ตาย แล้วก็ตายเร็วขึ้นด้วยเพราะมีภัยธรรมชาติอากาศที่แย่เชื้อโรคต่างๆนะเพราะฉะนั้นคุณก็โฟกัสไปเลยว่า อืม โอเค life mission ฉันคืออันนี้อันนี้ฉันกำลังออกนอก นอกลู่นี้ไหม อ่าโอเค เรื่องนี้เข้ามาอ่ะสมมติเอาง่ายๆยกตัวอย่าง สมมติว่าหมวกต่างๆนานาอาชีพ หรือว่าคน เอ่อในตอนที่เราได้ทำไปอะเนาะ มันมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงคุณต้องมองจาก main core ของเขาไล่มาเลยอะ ไล่มาเลยว่าโอเคผลงานเขาทั้งหมด โอเค เอ่อดูเหมือนทรงว่าจะประกอบอาชีพนี้ใช่ไหมโอเคผลงานทั้งหมดมี จำนวนเท่าไหร่ คุณต้องมาเริ่มกลางแมปแล้วนะเดี๋ยวจะเริ่มค่อยๆพูดกันไปนะ ดูกลางก่อนเลยว่า พอยเขาทิศเขาคืออันนี้ใช่ไหมโอเคปักหมุด สมมติว่าเป็นนักร้องคาเฟ่นู่นนี่นั่น จำนวนเพลงที่รู้จักการแต่งเพลงเป็นไหมพัฒนาเล่นดนตรีการแสดงการเต้นนู่นนี่นั่น ทุกอย่าง คือคุณวันวันวันหนึ่งคุณใช้เวลาเท่าไหร่อยู่ตรงนี้ถ้าจะออกนอกลู่บ้างก็คือนิดนึงนิดนึงก็คือแบบเอ้ยไปพักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนู่นนี่นั่น จะไม่อยู่ในปัจจัยห้ากับหกของนายสิทธิ์เลยก็คือการพยายามหาสมุนหาสะพายโพสนั่นโพสนี่ ไม่ คือนานๆทีหรือถ้าไม่เกี่ยวอะไรกับตัวงานงานในที่นี้ไม่ใช่งานที่หาเงินนะงานคือ life mission ที่คุณเกิดมาเพราะว่า God กับงานของคุณ soul plan มันจะโยงกันอยู่แล้วมันจะไม่ใช่งานทาง สาม ดี ว่าเฮ้ยจะต้องหาเงินให้ได้มากที่สุดก่อนเว้ยทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่ ก็ดูว่ากรอบเนี่ยเขาอยู่ในกรอบเป็นไหมถึงได้บอกว่าทำไมคนถึงได้พูดว่าการศึกษาสำคัญเพราะว่า นัยยะหนึ่งก็คือคนที่มีการศึกษาเขาจะเข้าใจคำว่ากรอบดีเวลานี้ส่งรายงานได้มีปัญญาส่งมีปัญญาอดทนเรียนไปสิบปีมีปัญญาสอบเข้าที่ดีๆในแต่ละขั้นตอนการโตขึ้นมาของชีวิต อย่างทีละก้าวทีละก้าวไม่ใช่ทางลัดไม่ลอกข้อสอบไม่นู่นนี่นั่น นี่แหละเพราะเขาจะมีจุดนี้รู้จักทนรู้จักรอรู้จัก polish polite เหมือนที่ คนที่มีเกี่ยวกับศิลปะที่ทำเกี่ยวกับฟิลิกไปก็กับของตนเองไปหรือของคุณจินอะไรก็ตาม อย่างจุดของฟิลิกเนี้ยคือธรรมชาติเขามี polish polite แล้วมีมีความคำว่าเหมาะสมอ่ะจะจะถ่ายนู่นถ่ายนี่หรือทำอะไรอย่างเงี้ยฉันเสียงดังประมาณนี้พอฉันแต่งตัวหวาก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ก็คือศิลปะพอประมาณเอ่อไม่ต้องเบ่งกล้ามไม่ต้องทำหน้าอะไรไม่ต้องแบบ อะไรแบบนั้นอะโดยเฉพาะถ้าเรายังไม่เคยใช้เวลาร่วมกันแบบเป็นรวมรวมแล้วเป็นเดือนเป็นปีอะไรมันก็ไม่ต้องมาแบบ ทำไมอะจะแบบชูคอ แบบก่างร่างกายอะไรหรือคำพูดอะไรเงี้ยหรือพาดพิงไปมันมันก็ไม่มันก็ไม่เหมาะสม ก็จะเห็นว่า เอ่อ คุณก็ไล่ดูเลยนะ อย่างที่บอกว่ากลางผลผลงานเนาะจำนวน แล้วคุณสามารถประมาณเวลาได้ สมมติคอนเสิร์ตใหญ่ๆของ Stray Kids อย่างเงี้ย ไม่ต้องใหญ่ก็ได้ คือแต่ละคอนเสิร์ตจะไม่แทบจะไม่ค่อยเหมือนกัน ท่าเต้นเลยอะไรก็ตาม ก็ลองคิดดูว่าต้องใช้เวลาฝึกซ้อมแบบ ใช้เวลาค่อยๆไปอย่างเงี้ย นานแค่ไหนแล้วมันไม่ใช่ทีมแค่สองสามคนนะ มันคือแปดเก้าคนนะ แล้วมันคือเจ็ดแปดปีผ่านมานะ คุณนึกออกไหมคุณไปดูแล้วคุณก็ถามตัวเองดีว่าใน life mission คุณอ่ะ คุณทำได้เต็มที่เท่าที่คุณจะทำได้อะประมาณนี้ไหมทั้งวินัยทั้งนู่นนี่นั่น ดูว่าเป็นแบบอย่างให้เราได้ไหมแบบอย่างคือเท่าเท่ากับ mindset ดีๆของเราหรือว่ามากกว่าโอเค เป็นแบบอย่างได้ แล้วคุณก็ไปตามสิ่งที่คุณเห็นชัดเจน หรือว่าการออกนอกนอกลู่นอกทางนอกลู่นอกทางอะไรไงแค่ไหน แบบหรือว่าแม้กระทั่งการที่หาปัจจัยห้าก็คือสมุนใช่ไหมหรือ supply เขาโพสอะไรเงี้ย แบบคุณไม่ได้คุณคุณที่เป็นเลขศูนย์เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้อะไรจากการเห็นว่าคนหนึ่งหา supply วนเวียนอยู่กับการลงแสงไฮไลท์ไปที่ตัวเองเมื่อวานเพิ่งนึกภาพออก คุณเคยเห็นแบบคนที่เปิดคุณลองนึกภาพหลอดไฟที่เปิดบนหัวคนคนหนึ่งแล้วก็เดินไปทุกที่นะแล้วแบบคิดไปเองว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้นแล้วคือคนอื่นคือเป็นความมืดมิดแล้วเดินไปเรื่อยๆการโพสหา supply อะไรแบบนั้นอ่ะมันคือ feel แบบนี้ หรือการหาสมุนต่างๆนานาอะไรเงี้ยในงานประเภทเดียวกันอะว่าแบบงานประเภทเดียวกันก็คือจะเป็นอะไรก็ได้เลยประเภทเดียวกับสถานภาพก็ได้ว่าเป็นพ่อเหมือนกันต้องหาเลี้ยงลูกเลี้ยงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันเป็นแค่ข้ออ้างอะนั่นมันเลี้ยงได้แค่ physical นะเงินอะแล้วเผลอๆคนที่กล้าพูดหรือกล้ามาอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องว่าแบบฉันอุตส่าห์เลี้ยงเธอนู่นนี่นั่นอะเชื่อเถอะว่าไอ้แค่เรื่องเงินที่เลี้ยงแค่ร่างกายได้ไม่ได้เลี้ยงจิตใจจิตวิญญาณก็ไม่มีปัญญาทำให้ดียังทวงแล้วทวงอีกยังวิจารณ์แล้ววิจารณ์อีกว่ามันประเสริฐอะไรไงแค่ไหนอะไรเงี้ยนั่นมันเป็นเศษขี้ดินมากเลยคือคนเกิดมาเป็นคนเกิดมาเป็นหมามันยังแต่ตายแทนเจ้าของได้เลยการรู้จักความรักของมัน unconditional love แล้วเป็นคนมันจะพัฒนาไปได้ถึงไหนก็ลองคิดดูถ้าจะถ้าจะพัฒนา free will อะถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ทำ free will แล้วใน lifetime อื่นถ้ามีแล้วคุณไปอยู่ในร่างอื่นคุณจะทำมันได้เหรอในการใช้ข้อจำกัดของร่างกายและจิตใจที่เชื่อมโยงกันคุณจะทำไปได้ไกลกว่าตอนที่เป็นคนทำไม่ได้เลยมันก็เป็นโอกาสที่คุณจะเลือกไว้หรือเปล่าคุณก็คือคนเดียวที่จะอัปเกรดจิตวิญญาณคุณหรือว่าจะปล่อยในการตัดสินใจที่อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระไปเรื่อยๆพอถึงถึงจุดที่เป็นอาสมมติเรื่องเงินพ่อแม่หรือถ้าเป็นเรื่องงานโอ้ยเนี่ยขายเครื่องกรองน้ำเหมือนกันเลยแบบเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยมันอะไรอ่ะมันอะไรนักหนามันอะไรแค่ไหนอ่ะพอยคุณคือคุณเออสมมติคุณชอบแรปคุณชอบพูดชอบขายชอบเป็น พี อาร์ นู่นนี่นั่นคุณก็ทำดิในส่วนของคุณมันต้องค่อยๆเต็มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะจะมีดูโอหรือไม่มีจะมี partner หรือไม่มีจะมีทีมหรือไม่มีจะมีจะมีเดบิวต์หรือไม่มีจะมี narcissist มาขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างโยนชุดคุณด่าทอคุณแบบว่าทำร้ายร่างกายจิตใจคุณไม่ให้คุณได้ซ้อมได้ทำอะไรอ่ะก็ฝึกไปดิเท่าที่เอาให้สุดเท่าที่ตัวเองจะฝึกได้ แล้วก็ดูคนที่แบบว่าอ๋อพอวันหนึ่งที่ถ้าเกิดฉันมีโอกาสแบบนั้น ฉันคงจะได้อยู่ในห้องซ้อมทั้งวันเลยอย่างนี้งั้นแต่คนนี้ไม่ใช่ คนนั้นไม่ใช่คนนี้แบบหาข้อห้าข้อหกสะพายสมุนสะพายสมุนยอดไลค์ยอดนู่นนี่นั่นแข่งขันแข่งต้องอะไรเงี้ย คือเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจะเห็นได้จากการที่คนเหล่านั้นโพสต์หรือหรือสิ่งที่คนเหล่านั้นปล่อยออกมานับว่าเป็นคนคนเดียวกันนะมันจะเป็นคลื่นพลังงานที่ใกล้เคียงกันคำพูดทุกคำพูดมันเป็นการป้าย ยาให้กับ หน้าตัวเองว่า อะไรหรือเปล่าบางคนก็ให้คีย์มาเลย ว่าแบบอุ้ยสวยโอ้ยรวยโอ้แบบเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้ เออกตัญญูเออมีเสน่ห์อะไรก็ไม่รู้อะแบบเป็นคำชี้นำไปเลยชัดเจน ว่าเออเราจะต้องมีผู้นำศาสนาใหม่ขึ้นมาให้ได้นะซึ่งจะต้องมีคุณสมบัติแบบนี้อันนี้มันก็ผิดปกติอยู่แล้วมันไม่มีใครเขาโพสต์หรือว่าคิดอะไรอย่างนั้นหรอก ถ้าเกิดคนว่าจะโพสต์คลิปหรืออะไรมันเป็นธรรมชาติอ่ะก็จะเป็นคลิปที่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นที่มันชัดเจนที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณเท่านั้น แล้วเวลาที่คนเขาคอมเมนต์เขานู่นนี่นั่นอ่ะ เออเออหรือหัวข้ออย่างเงี้ยมันจะไม่มาเขียน ใส่ป้ายแปะหน้าตัวเองแล้วก็ล้างสมองคนซ้ำๆซ้ำๆหรอกเหมือนที่ฮิตเลอร์เปิดวิทยุทั้งวันอ่ะ เพื่อให้แบบฟังคำพูดอะไรไม่รู้เหมือนถ้าเกิดคุณเคยฟังจิตวิทยาเนาะอะไรหมูสีแดงพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุณเอาภาพหมูสีแดงออกจากหัวได้ไหม ก็เหมือนกันป้ายแปะหัวตัวเองพวกนั้นของของพวกนายสิทธิ์อ่ะ มันก็เป็นความที่ฉันต้อง look good ฉันจะต้องอยู่ในห่วงโซ่อาหารด้วยการ manipulate คำและภาพและตาที่คนจะได้ยินได้รู้ให้นานที่สุด ครอบครองทุกพื้นที่ทุกหน่วยเวลาทุกการดำเนินใช้ชีวิต มาเป็นของฉันมาเป็นพลังงานของฉันมาให้ผลประโยชน์กับฉัน คือคนที่เขาหวังดีอ่ะเขาโฟกัสงาน แล้วเขาก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างที่เป็นในสายงานเดียวกับเราหรือคนที่ฟังเพลงเราหรือนู่นนี่นั่น มันจะไม่มีอะไรแบบนั้นเลย หรือการชี้นำนู่นนี่นั่นมันจะแบบดูประหลาดมากแม้กระทั่งคนที่เม้นอ่ะที่เม้นแบบ เม้น มันก็จะเม้นยังอยู่ในกรอบความ เหมาะสมหรือสมควรก็จะยังอยู่ ก็อันนี้พูดให้ฟังนะว่า ทำไม แล้วลองเทียบกันเวลาที่ไป featuring กันในการที่คนเข้ามาหาคุณโดยที่ไม่ได้เป็น schedule ที่คุณเลือกเองบังคับเองไปตามกาลเวลาเป็น schedule จากจักรวาลว่าช่วงนี้อายุเท่านี้คุณทำนู่นนี่นี่นั่นแต่เป็นคนแบบ ปี่เข้ามาหาคุณ คุณก็ดูเลยว่า main core แล้วทั้งหมดของผลงานเขาเวลาที่เขาใช้เวลาอันผลกระทบเอฟเฟกต์ต่างๆของพวกสมุนเนี่ย มี reaction ยังไงแล้วฝั่งของเราเป็นยังไง ถ้ามันเป็นคนละทางกัน มันก็คือมันมันก็คือคนละทางกันต่อให้คนที่ติดตามเราจะจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ต้องพึงรู้ว่าคอมเมนต์หรือว่าผลงานต่างๆนานาเนี่ยไว้มันไม่เหมือนกันเลย มันคือความจริงใจมันคือการจัดเต็มมันคือแบบ เรื่องเงินคือมาทีหลังสุดการให้คนเป็นเครื่องมือไม่ทุกคนจะต้องได้เติบโตไปด้วยกันทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่โฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่งทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นใคร มันคือความสามัคคีมันคือความแบบว่า สานกันละกัน แล้วก็ไม่มุ่งเข้าก็ไปลองเอ่ออ่านหนังสือ Conversation with God ดู ว่ารักคืออะไร Life mission คืออะไร ก็จะพูดถึงเรื่องพวกนี้แหละว่า มันไม่ใช่การผูกมัดทุกคนต่างคนต่างสวยงาม และเป็นในสิ่งที่ตัวเองเกิดมาเพื่อเป็นไม่ใช่สิ่งที่อยากเป็น ถ้าเกิดมา wanna be สิ่งที่ตัวเองอยากเป็นก็คือเอ่อ mindset ของ narcissist อะทั่วๆไป toxic พวกเนี้ย แบบเราทุกคนต้องเป็น ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้อะ ที่เป็นห่วงโซ่อาหารทั้งหมดสุดไม่ คือคุณต้องเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ว่าจะเป็นในดวงของคุณชะตาของคุณหรือว่า หน้าที่ที่แท้จริงที่คุณเท่านั้นที่ต้องต้องต้องเป็นมันอย่างจริงใจ แล้วจากนั้นคุณก็รักกันและกันช่วยเหลือสามัคคีกันด้วยความอิสระ แล้วก็เรียนรู้ กันผ่านกันและกันไปมากขึ้นให้รู้จักตัวเองได้มากขึ้นจากความสามัคคีก็ดูการนำทีมของยงบกอะว่าเขาเออแบบ ทำทีมนำทีมหรือว่าคนอื่นส่วนร่วมด้วยก็ตาม หรือว่าบางทีคนอื่นก็นำอย่างไรบ้างศิลปะในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตจริงๆ ไม่ใช่ดำเนินเศรษฐกิจไม่ได้เป็น mind game ของใคร คุณเติบโตจากสิ่งเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่า คุณเติบโตไปไกลกว่านี้แล้ว คุณก็คงจะได้เจอ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่เออเหมาะสมอะไรเงี้ย คือการ station อยู่กับ ตัวเอง ทำคุณภาพของจิตวิญญาณ แล้วก็ทำความสามัคคี ให้เป็นความรักที่ unconditional love แบบ ที่ต้องกล้าพูดกล้าทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่มันก็ไม่ใช่หรือว่าปฏิเสธตัดสินใจดี